สวัสดีค่ะครูชื่อครูแววนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องอักษรนำเนื่องจากสถานการณ์โควิดในปัจจุบันเนี่ยรุนแรงมากขึ้นนะคะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถเปิดการเรียนการสอนได้ตามปกติ ฉะนั้นวันนี้เรามาเรียนกันแบบออนไลน์นะคะ อักษรนำครูได้ให้งานเกี่ยวกับอักษรนำไปแล้วอะทีนี้เรามาลองศึกษาแล้วก็มาสรุปกันว่าอักษรนำที่จริงมันคืออะไร นักเรียนนะคะลองสังเกตสิ่งมีชีวิตต่อไปนี้หรือสิ่งของต่อไปนี้ว่ามันมีลักษณะใดบ้างที่มันเหมือนกัน ชื่อเรียกของมันว่าอย่างไร อ่ะรูปแรกนะคะคือรูปหนอน รูปต่อมาคือสมุดแล้วก็ต่อมาคือจมูกลองสังเกตคำว่าหนอนสมุดแล้วก็จมูกนะคะ คำว่าหนอนสมุดจมูกจะมีพยัญชนะต้นถึง2ตัวด้วยกันผสมสระเดียวกันพยัญชนะต้นตัวแรกทำให้เสียงอ่านของพยัญชนะต้นตัวที่2เปลี่ยนไปนั่นแหละค่ะเขาจึงเรียกว่าคำที่มีอักษรนำอักษรนำคือคำที่มีพยัญชนะต้นกี่ตัวคะ2ตัวผสมสระเดียวกันมีทั้งที่ออกเสียงพยางค์เดียวและออกเสียง2พยางค์ 1. อักษรนำที่ออกเสียงพยางค์เดียวได้แก่คำที่มีหอนำเช่นเหงา ใหญ่ หนูหมีหยิบหรือหลุมแล้วก็หวาด และคำที่มีอนำยออนำยอจะมี4คำนั่นก็คือยายูยางยาที่ให้เขียนคำกลอนไปแล้วนะคะ 2. อักษรนำที่ออกเสียง2พยางค์หรือเปล่งเสียง2ครั้งได้แก่คำที่มีอักษรสูงนำอักษรต่ำและคำที่มีอักษรกลางนำอักษรต่ำยังจำได้ไหมคะว่าอักษรต่ำกลางสูงเนี่ยมีหลักการจำว่าอย่างไรถ้าจำไม่ได้เดี๋ยวลอง ไปเรียนพร้อมๆกันอีกรอบนะคะ คำเหล่านี้จะออกเสียงพยางค์แรกเป็นเสียงอะกึ่งเสียงพยางค์ที่2ออกเสียงแบบมีหอนำคำที่อักษรสูงนำอักษรต่ำก็คือขนุนหลักการจำอักษรสูงคือผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันจำได้ไหมคะ อักษรสูงอีกคำหนึ่งก็คือฝรั่ง ขยะ ขนาดผงก สงบสนามทะเลถลาย อักษรกลางนำอักษรต่ำมากอักษรกลางมี9ตัวคือไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งนั่นก็คือรูปของอะ ออกเสียงแบบอะกึ่งเสียงแล้วก็ตัวตามจะเป็นหอนำอักษรกลางนำอักษรต่ำเช่นตลาด กนกจรดจริตตลับตลกปารอดแล้วก็อนาถ เมื่อเรียนไปแล้วนะคะเรามาลองสะกดคำที่มันมีอักษรนำบ้างนะคะ ดูคำว่าหมอนอ่ะเราสังเกตนะเมื่อกี้เราบอกไปแล้วว่ามันจะมีอักษรนำก็คือจะมีพยัญชนะต้น2ตัวคือหอมอ ฉะนั้นเวลาอ่านก็หอมออนอหมอน เหมือนเดิมปกติเลยต่อมาฉลามบอกแล้วว่าจะมีพยัญชนะต้น2ตัวฉะนั้นเวลาอ่านก็ชอลออามอฉลามอ่านว่าฉลามแต่เวลาเขียนไม่ต้องเอาหอหีบตรงนี้มานะ ต่อมาจิ้งหรีดจออีงอจิงไม้โทจิ้งหอรออีดอรีดอ่านว่าจิ้งหรีด หลายตัวหอลออายอหลายตออัวตัวอ่านว่าหลายตัว พื้นหญ้าพออือนอพื้นไม้โทพื้นหอยออาหยาไม้โทหญ้าอ่านว่าพื้นหญ้าเวลาอ่านนะคะเราอ่านเป็นยอยักษ์ถูกไหมแต่เวลาเขียนไม่ใช่นะคะเวลาเขียนต้องเป็นยอหญิงนะ หนังสือหอนออะงอหนังสออือสืออ่านว่าหนังสือ ขยับ ขอยออะบอขยับ อ่านว่าขยับ เวลาเขียนไม่มีหอหีบนะคะหอหีบตรงนี้ไม่มีนะ ขณะ ขอนออะขณะอ่านว่าขณะ เวลาเขียนนอนนี้นะคะอย่าลืม อร่อยอรออยอร่อยไม้เอกอร่อยอ่านว่าอร่อยอันนี้เด็กๆผิดกันมากเลยชอบใส่หอหีบให้เขาอย่าลืมว่าอร่อยเขียนแบบนี้ไม่มีหอหีบนะ สนุกสนานสอนออุกอสนุกสอนออานอสนานอ่านว่าสนุกสนาน เมื่ออ่านสะกดคำไปแล้วลองมาอ่านเป็นคำๆกันบ้างนะคะ หนู หมวกว่ายอ่ะลองดูคำว่าหนูอักษรนำมีกี่ตัว พยัญชนะต้นมี2ตัวเป็นอักษรนำด้วยคำว่าหมวกพยัญชนะต้นมีกี่ตัว2ตัวเป็นแบบตามที่บอกเลยนะ แล้วก็สระอัวแล้วก็ตัวสะกดกอไก่เป็นอักษรนำ ว่ายหอวอไอไหวไม้โท ว่ายเป็นอักษรนำมีพยัญชนะต้น2ตัว ต่อมาผู้หญิง หอยออีงอหญิงผู้หญิงนะบางคนเขียนผิดเขียนหญิงเป็นยอยักษ์ก็มีฉะนั้นไม่ใช่นะคะหญิงคือยอผู้หญิงให้จำว่าหญิงคือยอผู้หญิง มีพยัญชนะต้น2ตัวเหมือนกันเป็นอักษร สูงนะคะ หงอนไก่ หองออนอหงอน กอยไก่ไก่ไม่เอกไก่พยัญชนะต้น2ตัวเหมือนกันถ้าถามว่าตรงไหนคือหงอนไก่นี่ทำลูกศรมาให้แล้ว คือข้างบนตรงนี้ที่มาสีแดงๆนี่แหละเขาเรียกหงอนไก่ ขนมหวาน อันนี้ทั้งสองคำเลยขนมก็อักษรนำหวานก็อักษรนำอ่ะไม่ยากใช่ไหมคะทีนี้ถ้านักเรียนไม่เข้าใจสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ทั้งในหนังสือบทที่13ของเราเรื่องอักษรนำหรือจะศึกษาเองจากอินเทอร์เน็ตก็ได้ YouTube ก็ได้ ตามที่นักเรียนสะดวกเลยค่ะ แล้วก็ก่อนจะจบนะคะก็จะมีแบบฝึกหัดนะคะเดี๋ยวครูจะส่งให้ใน LINE นะคะ ตั้งใจเรียนกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ